มีเรื่องเดือดร้อนอะไรวะอีกแล้วเหรอวะแกหนีออกจากบ้านอีกแล้วเหรอวะ
เพื่อนเดือดร้อนเว้ยตอนนี้ เพื่อนเดือดร้อนว่ะ
ฉันรู้ว่าแก
มีคนรังแกฉันว่าแกยอมไหม
แกเจ็บฉันก็เจ็บ
กูรักมึงว่ะ กูโทรหามึงไง กูเคยโทรหาใครวะ
ไม่เคย
ไม่มีใครยุ่งกับกูหรอก
ใช่
แต่นี่กูเดือดร้อน
มึงโทรหากู
และมึงมาทุกครั้งที่โทรมามึงมาไหม
มึงเจอกูไหมล่ะ
ก็มึงมาไงเพื่อน มึงได้ใจกูเต็มๆน้องกู ถูกจับตัวไป ใจเย็น กูรู้ กูรู้ว่ามึงขึ้น มึงคนลมร้อน ไม่เป็นไร
มันกล้าอะไรไงกล้าดีไงวะ นี่มันจับน้องมึงไปเหรอวะ
ถูกแล้ว
มึงยังอยู่นิ่งๆอย่างนี้เหรอวะไอ้เพื่อนรักมึงไม่ทำอะไรสักอย่างวะ
กูถึงเรียกมึงมาไง
กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งมึงมึงโทรหากู อาทิตย์หนึ่งมึงมึงโทรหากู มึงปล่อยเรื่องนี้ถึงอาทิตย์ได้ไงวะเพื่อน
แบตกูหมด
มึงปล่อยกู
แกงานนี้แกไปช่วยฉัน เพราะฉันรู้ว่าบ้านมันนะมีหมา แกจัดการไปถึงปั๊บ แกฆ่าหมาเลยเสร็จแล้วแก กลับบ้านได้ นอกนั้นฉันจัดการเอง
กูเนี่ยไปฆ่าหมา
อืม
แค่นี้กูกลับบ้าน
อืม
เก่งอาก้านักฆ่ามือเปล่ามึงให้กูไปฆ่าหมา มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่อยากใช้งานแกเยอะนะใช่ไหม
ฉันไม่แน่ใจว่าแกคือสิวหรือเปล่า ฟ้าสางที่บางแวก
นกกาเหว่าร้องปูด
เหงาจนเงาหนี
ไม่ใช่แล้ว ฟ้าสางที่บางแวก
นกกาเหว่าร้องปูด
กินตับ
จะว่าแกอย่าพูดว่ะ
กูผิดอะไรวะ
ฉันกลัวแกจะเดือดร้อน
แสดงว่ารหัสนี้คงไม่ใช่แล้ว ซอยเปลี่ยวแล้วเลี้ยวขวา
บะหมี่ตัดหน้าหนึ่งชาม
เล็กไม่น้ำสอง
แกอย่าไปเผลอพูดเลยสิ
นี่แสดงว่ามันมาแปลกๆนะเนี่ย
มันเป็นรหัสผ่านของมัน
ในกระเป๋ามีอะไรวะ
กู กูจะรู้ไหม
กูไม่รู้ไง
แล้วมึง
กูอยากรู้ว่ามันถืออะไรมา
มันจะมึงถามกู
เออว่าในกระเป๋ามีอะไรวะ
ก็กูจะรู้ไหมเล่า
มึงก็บอกเออเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยหลอกมันเปิดกระเป๋าแล้วค่อยดูกัน
เอาละ
อ่ะ
เฮ้ยวันนี้ของครบนะ
นี่คือของที่จะให้เฮียใช่ไหม
ของอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
เอามาดูหน่อยดิ